สามเณรทุกๆรูป เอานั่งหลังตรง เรา ได้ รับฟัง ทางพี่เณรนะ ทางพระอาจารย์ ได้มาให้กำลังใจนะได้มาปลุกใจพวกเราให้ ฮึดสู้นะ เราก็ต้อง แสดงท่าทางของผู้ที่นะจะฮึดสู้นะครับ โดยการนั่งหลังตรง การที่ เราเปิดค่ายก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะ ให้ทุกรูปมีกำลังใจนะ ให้ทุกรูปนั้นมีเป้าหมาย ว่าตั้งแต่บัดนี้ไปเรามีเป้าหมายร่วมกัน ที่จะนะทวงแชมป์ พระอาจารย์ก็เชื่อว่าพวกเรา สามารถทำได้ เพราะว่าความเป็นแชมป์ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยได้ที่ผ่านมาเราได้แชมป์ นะแต่ อาจจะบอกว่าเป็นแชมป์จนเคย นะพอเป็นบ่อยๆเป็นจนเคยก็เลยหลังๆเลยเฉยๆพอเฉยมากเข้านะ ก็เลยเริ่มชา นะเริ่มไม่ค่อยรู้สึกอยากจะเป็นแชมป์ จนกระทั่งคนนี้ก็เป็นแชมป์มากเข้ามากเข้าพอเราเฉื่อยชานานเกินไปนะจะขยับ มาฮึดอีกทีหนึ่งสนิมเริ่มเกาะ นะตอนนี้ได้เวลาแล้วเคาะสนิม นะ เคาะสนิม จริงๆแล้วการยกชั้น ไม่ยาก การสอบได้ไม่ยาก อันดับแรกเราต้อง ตั้งเป้า ทุกคนต้องตั้งเป้า ตั้งเป้าไว้ในใจ เขาบอกว่าเวลาที่เราจะประสบความสำเร็จอะไรเราต้องสร้างภาพ ไว้ในใจให้ชัดเจน อย่างพระอาจารย์สมัยเรียน มีภาพในใจไม่พอ ไปตัดเอา พัดเปรียญเก้าแปะไว้หน้าหนังสือ ตัดรูปพัดเปรียญเก้าติดไว้ที่ผนังกุฏิ ตรงหัวนอนของตัวเอง ดูทุกวัน ดูทุกวัน การที่เราดูทุกวันนั่นคือการที่เราสร้างผังในใจ ตอกย้ำตัวเองว่าเราจะต้อง ทำให้ได้ ฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคือตั้งเป้าหมาย มีเป้าหมายในใจให้ชัด แล้วก็ เอาเป้าหมายนั้นนะมาเป็นรูปธรรม เอาบุคคลที่ประสบความสำเร็จมาเป็นรูปธรรมมาเป็น เป้าหมายที่เราจะต้องทำให้สำเร็จเหมือนกับบุคคลผู้นี้ เหมือนกับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมท่านอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็ตั้งเป้าแล้วก็อธิษฐานแล้วก็ทำทุกอย่าง นะตั้งเป้าอธิษฐานแล้วก็ทำ อย่างนี้ตลอด หรือ ถ้าคนปัจจุบันอยากเป็นเศรษฐีก็ต้องมีภาพในใจของคนที่เป็นตัวอย่าง อยากจะประสบความสำเร็จเป็นนักบอลก็เอานักบอลมา ติดเต็มผนังห้อง อยากเป็นนักร้องก็เอานักร้องมาติดเต็มผนังห้องอย่างเงี้ย มันก็คือวิธีการเดียวกัน ถ้าเราอยากจะเป็นประโยคเก้า อยากจะสอบให้ได้เราก็ เอาภาพ บุคคลผู้ที่ประสบความสำเร็จหรือเอาพัดเอาสัญลักษณ์ มา ติดไว้ให้เราเห็นทุกวัน นั่นก็จะเป็นสิ่งที่ตอกย้ำเวลาเรามองเวลาเราดู มันจะตอกย้ำเราให้เรา ขยัน ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ หลวงพ่อเนี่ย ท่านบอกว่ายกชั้นเนี่ย ท่านพูดยกชั้นมานี่นะ เป็น10 ปี ท่านบอกว่าสิ่งที่หลวงพ่อพูดไว้ไม่มีเรื่องไหนไม่เป็นจริง เรื่องนั้นจะเป็นจริงทุกเรื่อง แต่จะเป็นจริงช้าหรือเร็ว อยู่ที่ ลูกๆถ้ามีใจเดียวกัน กับหลวงพ่อ ถ้ามีใจเดียวกันกับหลวงพ่อนะ เราก็ ตั้งใจทำความตั้งใจของเราที่มีภาพเดียวกันกับหลวงพ่อเนี่ย มีใจเดียวกันกับท่านก็จะไป ซ้อนกับผังที่ท่าน ตั้งไว้ให้ ผังที่ท่านตั้งไว้ให้เนี่ยก็คือยกชั้น ถ้าเรามีใจเดียวกับท่าน บุญที่ท่านส่งมาให้เรา พลังที่ท่านส่งมาให้เรา มันก็จะถึง พวกเรา ฉะนั้นใครที่ สอบได้แต่ละปีเนี่ยก็คือส่วนหนึ่ง มีใจ ดวงเดียวกับท่าน ก็เลยสอบได้ นะสอบได้ทุกปี ฉะนั้นปีนี้เนี่ยเรา ตั้งใจไว้เหมือนกันนะให้พวกเราตั้งใจไว้ว่าปีนี้เราจะต้องยกชั้น เราจะทวงแชมป์ นะเราเอาแชมป์ไปให้คนอื่นเขาชื่นชมมานานแล้ว เราเป็นบันไดให้คนอื่นเขาเหยียบข้ามไปแล้วตอนนี้ นะได้เวลาที่เราจะไปสร้างบันไดขึ้นใหม่ คนอื่นเขาเหยียบเรา หมายความว่าเราไปทำเป็นแชมป์ไว้ ได้ยอดเท่านี้คนอื่นเขาก็เหยียบ ข้ามเราไปได้ยอดที่สูงกว่าที่เราเคยได้ ตอนนี้ ได้เวลาที่เราจะไปสร้างสถิติใหม่ ที่สูงกว่าเดิม นะให้ ทุกคนหันกลับมา มองอีกครั้งหนึ่งว่า เอ๊ะสามเณร วัดพระธรรมกายผู้มีกิจวัตรกิจกรรมเยอะแยะมากมาย สามารถ สอบเป็นแชมป์สอบยกชั้นได้อย่างไร หลวงพ่อบอกว่า นี่ท่านเคยแต่งกลอนมาให้ นะ พ่อไม่เชื่อ ลูกพ่อเขลา กว่าใครเขา หากลูกไม่ดูเบา สู้เขาได้ เขาทั้งเขา ยกขึ้นครบยากเพียงใด พ่อก็เชื่อลูกทำได้ง่ายนิดเดียว เราเคยได้ยินไหมเข็นครกขึ้นภูเขาเคยได้ยินไหม แต่หลวงพ่อบอกว่าพวกเราเข็นเขาขึ้นครก ยังทำได้นะ ง่ายนิดเดียว ฉะนั้นยกชั้น หรือแค่เราเป็นแชมป์มันง่ายนะมันง่าย นะ เพราะเขาทั้งเขายกขึ้นครกหลวงพ่อยังเชื่อเลยว่าพวกเราทำได้ง่ายนิดเดียว ฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้ พวกเรา มีใจเดียวกันกับหลวงพ่อ เหมือนที่หลวงพ่อได้ให้โอวาทเมื่อสักครู่เนี่ย แล้ว เมื่อถึงวันสอบ เมื่อถึงวันประกาศผลสอบเราจะได้เอา ชัยชนะ ไป กราบบูชาธรรมหลวงพ่อท่าน ให้หลวงพ่อท่าน ยิ้มแก้มปริ นะ ยิ้มหน้าบานเป็นกระด้ง สมัยก่อนท่านใช้คำนี้นะ ท่านบอกว่าหลวงพ่อนี่ ยิ้มจนเมื่อย ยิ้มหน้าบานเป็นกระด้ง เพราะว่ามีแต่พระมีแต่คนมาถามว่า ทำไมสามเณรทำไมลูกหลวงพ่อเก่งจัง เป็นแชมป์เก่งจังสอบได้อันดับหนึ่ง ท่านก็ยิ้มนะยิ้มจนหน้าบานเป็นกระด้ง นะเราก็ปีหน้าบูชาธรรมท่านในโอกาสที่หลวงพ่ออายุครบ 80 ปี ทำให้สำเร็จให้ได้นะครับ ฉะนั้นก็ พระอาจารย์ในนามตัวแทนของ ครูบาอาจารย์คณาจารย์พระอาจารย์พระพี่เลี้ยงทุกรูป ก็ขออาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย บารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ และบุญบารมี ความเพียร ที่สามเณรทุกรูปตั้งใจ มีใจเดียวกันกับหลวงพ่อ ที่จะ ยกชั้นที่จะนำแชมป์กลับมาถวายให้กับท่าน ก็ขอให้บุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้ จงมารวมกันเข้าให้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองและรักษาส่งเสริมสนับสนุนให้สามเณรทุกรูป จงมีดวงปัญญาที่สว่างไสว รู้แจ้งแตกฉานในความรู้ของครูบาอาจารย์ จะคิดพูดทำสิ่งใดโดยเฉพาะการสอบพระบาลี ก็ขอให้สำเร็จให้สำเร็จให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย ตามติดมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปได้ตลอดรอดฝั่ง จนถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ